เดี๋ยวสองอันอยู่
แวดเลย
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
นี่งูเห็นไหม หมอไปเอา
กับแม่บ้านไปเรียนกับ
หน้าหมอ
นายออนทัวร์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโดดๆมาหากันครับผม
โอ้ แต่ปีไก่เลยครับท่านพอกัน
ได้ปีไก่เออมาได้มาพอกันครับพี่น้อง
ครับ ฉลองปีใหม่ย้อนหลังครับผม
จะลองปีใหม่ย้อนหลังครับ
กับนายออนทัวร์กับแม่บ้านไปเรียนครับผมมื้อนี้มาสามคนเอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักจริง
นี่ครับ
อ่า
มี เมนู อีสานบ้านเฮาครับผม นี่ครับ
เอวเลยนี่
นายทัวร์เพิ่นเอามาฝากครับผมกุ้ง
นี่
มาสักทั้งก้อยทั้ง ใส่ตำฮุงครับ
แมน
อืม
สุดยอดเลยเลย
ครับ นี่ครับมีไฮไลท์จุดนี่ครับ เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ซาซิมิบอกครับ
ซาซิมิ
อืมซาซิมิ
ปลานิล
ปลานิลครับผมนี่เขาเอาหมดสมเอาไปใส่ห้างหมดแดงเลยครับ อยู่ในคลิปนายทัวร์แหละครับ ตอนวิธีการเฮ็ด ขั้นตอนการเฮ็ดแหละครับ เป็นหนึ่ง
นี่
นี่เด้ให้มันกัดกินแล้วเขาก็ว่า ขันแน่หน่อยครับ
แมนครับผม
ขันขันเสือหน่อย
สวยเลย แซ่บเลย
อืม
แค่ตำหูมือ
ไป
อ๋อ
ได้คือกัน มันเดียวกันเลย
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ อืมครับ
น้องตำหูไง
คือเสร็จได้รายการอยู่
แต่หมูหุ่งได้ยานหน่อย
อืม
แซ่บทุกเมนูแหละครับเพิ่นเฮ็ด ผู้ใดสิมาขอมาแต่งก็
อืม
ต้องมาถามผมก่อนเด้อ <laughs> ต้องมาเว้าค่าดองค่าหยังกันครับ
สุดบอย
ทำเขาอีหยังอยู่ที่นี่คุย บ่าวพุ่มวะ บ่าวพุ่มกับ บ่าวเลโคสายร้อนเพิ่น อยากทำอ้อยเด้อครับช่วง
กินงานเพื่อโรงงานปีนี้
อืมกันจะได้พ้อกันเด้อครับเด้อสายร้อนก็เลย คุณแม่เพิ่นขอร้องอยู่ห้ามพาลูกไป <laughs> เพิ่นบ่อนุญาตครับช่วงนี้
ไปหามาว่า
อืม ทุกคนพากับไปเฮ็ดจังได๋ว่าซั่นลูกกูคือ ครับกุ้งใส่ ซิวพร้อม
อืม อากาศเฮ้ย
อืม คำใหญ่ๆหน่อย
โอ้ยของพุ่มว่ะคำเขาไงมันเนี่ย
อืม
อืม
คุยกับตำหูบ่
เจ้าของเจ้าเฮ็ดรายการอยู่โอ้รายการแซ่บ
อืม
แซ่บอีดิ
อืม ครับ อีกอันหนึ่ง
โอ้ ตามไว้ตากแห้งหมด
นี่ครับกับแจ่วจิ้มซีฟู้ดครับ สองตอนเลย
หากล้องไอ้ซื้อไม้แล้ว
นะครับเลย
คักอยู่เว้ย
อืม
แซ่บ
ตักใช้หลายกุ้ง ไปกันเบิดนั่นเดียว
ทำยังไงบ่
อืม
เรากุ้มแล้วเบาหอย
อืม เราใส่กับเฮ็ดได้ตัว
เนาะไม่เห็นคู่กันดิ เขาไปไปกินกับด้วยหอย มันจะมากินกับเจียวกัน
อืม เอาตัวเลย
โอ้แห้งครับ แห้งแล้วใช่ปะ
อืม
กลัวแม่นใส่กันรู้ยังไง
เอาทั้งขัวก็ได้
บ่อันนี้โคตรโคตรใส่กันรู้ไหม
อืม
คนเลย
เนาะ
อืม ก็เป็นไงล่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ครับ
นั่นก็อยู่ครับ
ฝีมือดี
นับเมืองครับ
อืม
ฝีมือเลยครับ
ต่ำอืม
จิ้มเลย
อืม เรากุ้งไงเขามาขายเรา กุ้งไงเราสองร้อยแปดสิบ กุ้งกันลำปางเขา
เฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้ครับ
อืม
สดๆเลย กินได้หลายพร้อมเนี่ยชุกเขากินได้หลายครับ
แม่น
นี่แบบนี้
เอาไป ก่อน
อืม ที่เรียกว่าจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถนะครับ
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคน
มันได้ แน่ตลกว่า เมาบัดนี้ไปป้าเฮ็ดเวียกเลยแหละ <laughs> ตอนแรก ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
อืม
อืม เปลี่ยนแรกเปลี่ยนสองบ่เท่าไรแล้วกับว่า
อืม
ไม่ยากหรอกพ่อเออแบบแม่ ดอกขวดที่สามที เมาที่ไหนไปใครใครทาทำงานที่คุณว่าอืม
อืม ครับ
อูกับมีให้นอน
บนอนหาเนอะ
พักผ่อนกายา
พูดนะมีแต่ให้เว้ย
โอ้ยเขาก็ต้องเลี้ยงสิ่งมีชีวิตไว้เบิดแล้วนะครับให้มันครบวงจร
อืม
อืม ครับ เนื้อจนเปลี่ยนสีเลยครับแบบให้หมดเดียวมันกันนี่เนาะ
อืมให้บัวแดงเงี้ยวใส่
อืม
ผัก ผักม่วงกินแล้ว
แบบเลยครับ นี่ต้องกินสี่พี่น้อย
อืมครับ
ว่ามามือหนึ่งงามเนี่ย
อิหยัง
ประกาศมือ
อ๋อยังบ่เข้าไป
งัวงัว
ไอ้หลานนี่ครับ
มันเดียวขั้วออกมาอย่างกันรวดไหม
อืม มันกินแบบนี้ครับ
ว่าปลูกติดเนาะ
อืม
จับหุ้งก็แซ่บ
ในการไหม
เข้ากันกับ กุ้งด้วยครับ พอดีเผ็ด
โอ้ไปแล้วน้องมาเผ็ดอยู่
ว่ามันทิ้งความอยากเผ็ดผมถึงว่า ไม่อ่านเลย
ต้องพูดจะว่ามันต่ำหุ่ง ปูเขาดองไว้สด
แมนอยู่ ย้ายคือไปปล่อย นี่เขาขังแบบนี้องค์ว่ะ
ว่ากัดเข่าแล้วมัน
ที่แรกว่าสิ ใส่ เบ็ดป่าดีละ บ่ดิตูผู้ดีใส่เลยนะ
พอดีปูไทยงวมตัวนี้
อืม
นิดหน่อยพอดี พอดีใส่เบ็ดไหม
แม่นดี
โอ้ยใช่ใช่เอ้ย กุ้งนะ ผมแบบนั้น
เอาไป ใส่ดวงเบ็ดตัว
อืม
สิบปากกานะ
อ่ะเนี่ย
น้ำมัน
น้ำขาดร่างกัน นะที่ไปเอาบัวขาวครับพี่เดือด
อืม
มองไปวิไกล แค่ขาดเลยละ กินกลางหัวเลยเหรอ พี่ไก่
ได้การอยู่ กินข้างหัว
เมื่อซ้ำขาวว่าแกยังไงเบิดเนาะพี่ไก่ สี่คนหาคน
กินแล้วแบบนี้ต้องกินได้หลายคน ถึงจะอร่อยครับผม
อืม
ลงไปลงไปลงไป
ก็ไปล้างมือไว้ก่อนแล้วยังให้กินน้ำ
โอ้ ในการ
<laughs> นะ สดเอาเสร็จแล้วครับ สอง
นี่ลอง
อืม
อืม
เดี๋ยวป่าเซฟใส่หันบ่เบิดเพิ่นสิแปลงเป็น
ต้ม
บ่แล้วก้อย ก้อยเซฟที่ผมกับขัวด้วยก้อยตอนจังซี่เลย มันสมหรือไหม
นี่แซ่บเหมือนกันครับ
อืม
อืม
ในการ
ครับขาดบ่ได้กินสดๆไปเลยก็ได้ครับผม อืม กินได้หรือคือยังผม ป้องกันผู้ใดเป็น
ของต่อกัน โควิดโควิด
ว่า เกี่ยวกับสูบยาเก่งๆแหละครับเขากินอันนี้ไปดิแก้ได้หน่อย ต้านมะเร็งหน่อยมะเร็งปอด แต่ต้องกินมื้อละสองหัวเลยครับ สองอันที่มันเป็นหัวใหญ่ไหม
อืม
นี่ห่อนแล้วเถอะครับ ยามเมื่อคืนนี่หนาวครับ อยู่อยู่
เนาะ
อยู่อยู่นี่ครับอยู่บ้านนี่แหละ หนาวครับแล้วก็
จากหกทุ่มไปแม่นเลย
อืม
เย็นสามารถ คอเปียก เย็นคอจะช่วยเนาะ
โอ้ เมื่อเจ้ามาข้าวหนึ่งทางสู้น้ำก้น
อืม โอ้ยคนนั่งรับอยู่กองไฟเนาะ โอ้ยบ่แม่นตัวนี่ว่ะ
ทางสู้เอิ้นหาเบาลง
มันอิ่มครับออมหนูแซ่บอีหลีมื้อ
อ่า
ทั้งปิ้งทั้งออมเนาะ
เอาแล้วเสียมัน หนูแข็งมัน ยังรักทงเนาะบ่บอกงู เขาห่วงหาอยู่ นี่ยายอยู่ผู้เดียว
ผู้ใด เบ้าหนงวะ
อืม
เอา วันเจ้าได้ยินอยู่ไหมว่า สิพากันไปเลาะ กับเมียอีกเมีย
อืม แบบครับ
โอ้ได้การได้การ
ทางถามยุ่งเรา ว่า ลองถามเบิ่ง
อืมไปไป
เจ้าได้หนูบ่ ได้อยู่หนูติดบ่วงไป ถ้าคนไปใส่บ่วงแล้วเด้
อืม
โอ้สุดยอดครับ
แล้วก็ว่าได้สี่ตัวใช่หรอ
อืม
อืม
สุดยอด
โอ้ครับ เมนูขั้นเทพ นี่ มัน เขา จะต้องไป
โอ้แซ่บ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 
ไปให้มดแดงกัดตัวก่อนนะครับเด้อ กับ นี่พร้อม ฝีมือเสียบไส้นี่โอ้ค่าดอกบ่แพงครับผม
แมน
สองล้านกว่าๆครับผม อืม เอาค่าทุกอย่าง
เอาเรื่องบัดนี้
อืม
ดูหนัง
เอากระเทียมใส่น้ำมือเดี๋ยว กินแบบนี้ อืม
โอ้แซ่บอี
เดี๋ยวมีข้าวครับผมนี่แต่ข้าวเดียว
เอาเดี๋ยวเบิด เดี๋ยวติงขิ้งไว้เดียวนี่
แมนอยู่ได้ครับ
มันเผ็ด
โอ้นี่แนวผมมักเลย
เนี่ยแม่งละงำแกงใส่น้ำไม่ส้ม
อืม โอ
แม่งครั้บ
ยที่หนึ่งครับผม
อืมเขาท่าวันเรือห่าง
อืม นี่กินแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมแต่งก่อน
โอ้สุดยอด
บอกแอร์เนื้อใหม่ มึงไปก่อน
ไม่ละงำ
เบาแอร์สอนผู้เดียวก็ไปเด้
อ๋อแม่ผมไปซื้ออยู่ไปจากร้อยไป
เราผู้เดียว
เรามีเราได้หลายบ่
โอ้ย มันได้หลายเนาะ
เขาดับแนวแล้วอยู่นี่ มันไปบอกเขาเจ้า <laughs> มุมมิบมุมมิบมุมมิดมิดไว้นะ ครับแม่ละงำยังได้ไตเลยครับยังสดๆอยู่
มันส่วนไปอยู่ไม่ได้ไป
หนาวช่วงไปช่วง
ก็เย็นรู้บุกล้าลงน้ำเนาะ
อืม ครับผม
บอกว่าดิอันอ้อยนูไว้เฮ้ยมือแรงอัน เอลเอลเอลแมงกีซอนมาเพื่อนนี่น้องตัวดิ
อืมอืม
เอลแมงกีซอนพร้อม
แมนอยู่ยังมีน้องโอ้ยสี่หาน้อง
เอ้ยนี่น้องนี่เออ เอลใส่เครื่องเสียงตัวนี้แล้ว เปิดขึ้นเลย
นะครับผม
เย้เย้โดนแล้ว
มื้อนี้ฉลอง
ปีใหม่ปีใหม่
พบพ่อกันย้อนหลังปีใหม่ครับผมกับนายทั่ว
แมนครับผมกับเบาพันครับเพื่อนรักบ่ได้มาพอกันมันมัน
ครับ อืม พูนข้างหลังเห็นบ่ เราสิบอกรถของห้างมาเอาอยู่เจ้าบ่ต้องไปเอาบอนไหนก่อนหมู่เลยมาเอาอยู่นี่ก่อนเลยว่า
บ่พอยี่สิบเลย
อืมโอ้ยมีอยู่พุ่นเขาใส่ถุงไว้อยู่
บ่
ข้างในบุนี่แหละครับเมนูมื้อนี้ต้อนรับ นะนายตัวเพิ่นเอากุ้งมาครับผม
แมนครับ
ผมก็ได้ปลา อ่ะอันซัดน้ำก่อนครับ ก้อยกุ้งก็มีด้วยครับเนี่ย
แมนแมน
ก้อยใส่บักเพิ่งก้อยทั้งกัน ใส่ตับหุ่งครับ
สุดยอดเลยมื้อนี้โอ้เมนูนี่
อืม เอาม่วงก็มี
อืม
นี่ครับ
หมองหน่อยก็มีนี่
ม่วง
อืม
ใส่ไว้
อืม
ว่าไม่อยากไปเนี่ย
อืม
พอเพิ่นหาเฮียบ้างไปแล้ว เฮียบ้างไปไหลไหม
อืม ผักอยู่ครับมื้อนี้ จะเนาะ ดิบๆนี่แหละครับ
แซ่บ
อีสานแบบนี้แหละครับ บ่บ่กินบ่บ่รู้ครับผมเพราะว่า เป็นหยังคนอีสานคือมักกินแนวดิบๆแท้
โอ้มาเป็นแต่ปูแต่ยาแต่ทวดแต่เทียดพุ่นเด้
บ่แม่นตัวผมพากินเด้
บ่แม่นเด้ครับมันเป็นแต่ปูแต่ผู้พุ่นเด้
อืม เห็นเขาเจ้ากินมันเป็นตาแซ่บครับผม เนื้อเขายังกินสดๆคาโคง ที่แรกแต่ได้น้อยไปยืนเบิ่งเขาเจ้า
อืม
กินเด้
กินได้ยังไง
เออกินแดงเด้
เออมันเป็นตะข้าวใช่ติอืม
โอ้ย ข้าวเดียวอีหลีเดือนเดือ
ในไงขึ้นมาจึง
อืม
เออผู้เฒ่าเออเป็นหยังผู้เฒ่าก็
ทางก็เจะเห็นนะ
อืม
กินจังซี่นะครับ
อืม
เออก็เลยว่าเออลองกินเบิ่งกันนะเป็นไงก็
แม่น
อืม
แซ่บของผู้เฒ่าอีสมพอ
อืม
ทางก็เจ้ามาเห็นมื้ออื่นก็เจ้าก็เจ้าให้พร้อม
บอกว่าอืม เออนั่นแล้ว
อืม อืม
อืม น้ำสุดยอดครับ
บักม่วงกับบ่อื่นครับช่วงนี้มีกินตลอดครับผม
แม่น
นี่แหละครับเขตอำเภอสามไทรครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านเฮา
แม่นแล้วโควิดต้องพอกันครับ
อืมโควิดซาค่อยจังมาเด้อครับเด้อได้วัคซีนฉีดพุ่นละ
แม่นแม่นจังมาพอกัน
ยินดีต้อนรับครับผม
แต่ว่ามาอยู่มาได้อยู่อันนี้ก็จังหวัดใกล้เคียงนั่นมาได้อยู่ครับที่บ่ปอดที่ปอดนั่นมาได้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์บ่มีเลยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ปอดเทือนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้
โอ้ อืม แม่นอยู่
อืมจังหวัดใกล้เคียงถ้าปอดมาเลยครับ
อืม
มาเลย ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงยิงหนูครับผม
แมนนี่หนูมานอนหน้าก็ได้
นี่ครับ ไก่ไก่ชนผมกับเป็นนี่ครับพ่อพันธุ์หลักครับผม เหลืองหางขาวไปประกวดได้รางวัล เงินได้เงินหมื่นมาได้ครับได้ประกวด
ได้เข้าไปไทยไกลออกเลยตอนนี้ก็ไม่ได้ไทยออกเลย
บ่
อืมมันติด ไม่โปรโมท
บ่ได้ชนหรอกมั้ง อยู่น้ำทงน้ำทาครับผมอย่างแต่ว่าหมายถึงว่า
ไก่แม่ไก่แม่ ไก่แม่ซื้อ
ไก่ พอพันธุ์หลักครับผม ไปทับไปเสื่องไปลูก ยังรอเบิ่งผลงานครับผมจะบ่ได้ไปอันนั้นดอก
ไว้ไปต้นเลี้ยงไว้กิน
อืม แม่นผมอยากได้ใส่มันตัวใหญ่
ก็เลยว่าไว้เลย
เอ้ยมันได้จังได้
ไก่อบปิด
เนื้อเนื้อหลายๆครับผม
ไก่อบปิด
ทุ่มสามโลขึ้นนี่นี่
อืม
เออไก่อบปิดพอดีเลยนี่
นะครับผมอยู่ดีมีแห้งกับทุกคนครับ
ครับ
ร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สุขีมันเสมอมันคือเก่าครับผม นี่ครับนี่ผมก็ได้ทายาทน้อยมาอยู่บักดุกดิกครับผม ดุกดิก ดุกดิกว้าย สาวที่บ้านเป็นคนตั้งซื้อนะครับเนี่ยดุกดิกไปครับอืมแต่ละอีก็พูดเดี๋ยวอื่นมาเอา
เรื่องอะไรบ่นแล้ว
เอา
นั่น
โอ้นี่นี่ผู้ชายครับผมหนูหนูเป็นผู้ชายนะ
ก็เคยไม่ไปแล้ว ไปหาเฮียบ้างไปไรไปแล้ว
อ้าว โอ้ยว่าจะจบคลิปบ่แม่นเด้อนี่นี่หยังก็เฮ็ดจังซี่ หึ
ผมหมดเลย ไม่ต้องเอาขี้ออกเลยนะผมลำเลยเนาะ
อืม เอ้า ทำไมหนูเพิ่งตื่นเลยเหรอหืม กระโพดกระโพดกระโพด
นี่เรื่องมาอยู่นี่
นี่ทันเดี กระโพดกระโพด เอากระต่ายตัวนี้
นอนเลย
นี่ครับข้าวโพดมาแล้วนี่สาวที่บ้านก็ตั้งชื่อให้ครับผมข้าวโพด ว้าย
กินดีครับเนี่ยท้องเพเลย
ผมเกี่ยวเมื่อกี้ดีครับ ปุปุเลยอันนี้ดุกดิกครับ อืม
มือนั่นนี่บอกเหยียบขา
อืม เอา คือบ่ไปเข้าห้องน้ำมันอยู่อย่างนี้ตรงนี้
ฉันต้องเรียกป่ามึงด่วน
<laughs> โอ้ย ไม่ไปเข้าห้องน้ำเลย
นี่แต่ผู้ดังอยู่หุ่มดีไหม
ปรุงยองมาใส่เนาะ
อืม ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด มาแล้วเดี๋ยวผม นี่นะครับลูกสาวลาครับลูกลูกไส้ลาครับผม พอเด็กมาเลี้ยงงัวน้ำกัน บรรยากาศเด็กหน้าเก่าแล้วครับ ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ